เช้าครับต้อนรับพี่พีทจากบึงกาฬครับ พาชมแล้วก็พาลองเรียนรู้การขุดหน่อไม้ครับพี่พีทอยากปลูกไผ่ครับ นี่ครับ
โอเค
หน่อไผ่บงหวาน
ยากไหม
ไม่ยากนะไม่ยาก
ขาวขาวอวบๆครับ ให้พี่พีทลองขุด
โอเค
ครับ
ขุดเอง เดี๋ยวจับเองเดี๋ยวเอาไปต้มเอง
ครับ
ให้มันแตก
พาชมโรงอบครับ แล้วก็ไปที่โซนไผ่ลวกหวานครับ พาเก็บหน่อไผ่ลวกหวานครับ วันนี้พี่พีทก็ มาซื้อหน่อกลับไปชิมที่บ้านครับหน่อบงหวานแล้วก็หน่อลวกหวานครับนี่ครับกอนี้ดกมากครับ
มีหนึ่งหนอ สองหนอสามหนอสี่หนอห้าหนอตอนนี้มีห้าเนาะ
มีทั้งหมด 5 หน่อครับ นี่ครับ
โอเคครับเรียบร้อย
นี่ครับขาวขาวอวบครับไผ่ลวกหวานนอกฤดูครับ
นี่
นี่ครับ หน่อไผ่ลวกหวาน
ต่ำไป
กอนี้ดกมากครับ
สอง
หน่อสุดท้ายนะครับ ขุดยากหน่อยพี่พีทขุด ลึกไปครับ ต้องขุดขึ้นมาอีกหน่อยนะนี่ครับ นี่ครับมือใหม่ครับ ได้ลองเรียนรู้ครับ
มันต่ำไป
เพื่อนๆที่อยากจะมาลองเรียนรู้ก็มาได้ครับ
ไม่โอเค
เรียบร้อยครับ นี่ครับ อีกหนึ่งกอครับ
โอเคหนึ่งสอง
นี่ครับขาวขาวอวบครับ
นี่ วันนี้ได้เราต้อนรับใครนะครับชื่อคุณพิษ
ชื่อพิษครับ
มาจากจังหวัดบึงกาฬ
บึงกาฬครับ
ครับสนใจอยากปลูกไผ่ลวกหวานครับวันนี้ก็ให้มาเก็บหน่อไผ่บงหวานเองนะครับแล้วก็เก็บหน่อไผ่ลวกเองจะซื้อไปชิมที่บ้าน
จาก ใช่ครับจะซื้อทั้งไปชิมไปกินแล้วก็ไปปลูกด้วย
อย่างหนึ่งกิโลเนาะ โอเคครับเป็นหน่อสดไผ่ลวกหวานครับ เป็นไงบ้างรสชาติ
รสชาติ คือไม่ได้หวานเยอะ
ครับ
คือกรอบ
ครับ
แต่ก็คือได้กลิ่นว่าโอเคอันนี้คือเป็นหน่อไม้
โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยว จะพาไปชมโซนไผ่บงหวานโซนไม้ป่าแล้วไปชิมไผ่ลวกหวานแบบต้มที่โซนบ้านนาครับเดี๋ยวไปกันครับ
อือฮึ ครับผม
พาพี่พีชชมความหวานจากธรรมชาติครับในป่าไผ่และ
ธรรมชาติไม่ใช่สารเคมีครับ
เราได้กินทั้งของคาวของหวานนะ
ครับ
พาชม ยอดผักหวานป่าไม้ป่าครับ เม็ดผักหวานป่าครับ แล้วก็ผึ้งโพรงของไร่เรา
มาชมไร่สุวรรณบรรยากาศดีไหมครับพี่
มันร่มรื่นฮะ
ครับ
ก็มันมีหลากหลายพืชเขาเรียกว่าอะไรนะเกษตรผสมผสาน
ครับ ครับว่า
ครับหน่อสดหวานครับหวานกรอบ
ครับ
นะหวานกรอบ
ครับพี่เดี๋ยวลองชิมหน่อสุกครับพี่
อันนี้หน่อสุก
ครับพี่ลองชิมดูว่ามันจะหวานจะหอมเปล่าครับพี่
อืม เดี๋ยวนะ กินออกคล้ายๆคล้ายๆอะไรนะฮะไอ้ข้าวโพดด้วยนะ
โอเคครับพี่ลองชิมดู
ไปต้มกับข้าวโพดด้วยหรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่ อันนี้เป็นความพิเศษของหน่อไผ่ลวกหวานนะครับถ้าต้มสุกแล้วมันจะหอมจะหวานขึ้น
อืม มัน รสออกหอม
ครับแล้ววันนี้พี่พีทเขาซื้อไป ลวกหวานกับบงหวานอย่างละกิโลเนาะก็ไปลองต้มชิมที่บ้านดูครับ ต้มสุก มันจะ